สวัสดีจ้า ไปตลาดทั้งก็มา มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ขนมจีนน้ำยา โอ้ ลืม ก่อนอื่นไปล้างผัก ล้างหญ้าก่อนจ้า ที่เฮ็ดว่าติ ซื้อปลาเผามาแล้วกินบ่หมดจ้า ก็เลยแกะออกจากก้าง เอาใส่ถุงเข้าช่องฟรีซไว้ มันสิปีหน้าแล้ว ปีใหม่แล้ว ก็เลยเคลียร์ตู้เย็นจ้า นี่ ก็เลยเฮ็ดขนมจีนน้ำยากินตอนแลงจ้า น้อง ก่อนสิไปหน้ามาหลัง ผู้ชายตากผ้าจ้า นี่ ผักไปซื้อมา ล้างผักก่อนจ้า
พี่ระบบ
ปิดจั่งใดเนี่ยไลฟ์สดได้เด้
ล้างผักกระบอก
เอ้า
โอ้ที่ว่าดิ ล้างผักซื้อกระบอกล้าง
อ้ายเอาจานให้แหน่
เนี่ยก็
จาน เอาคือบ่ตากนี่
จานยังแต่เอาเบอร์จาน
จานใบยาว
คือพี่จาน โอ้
เสร็จแล้วก็สิล้างขาไก่บัดเนี่ยจ้า ตัดเล็บจ้า ตัดเล็บ ตัดเสร็จแล้วจ้า เอาไปใส่หม้อบัดเนี่ยจ้า ทุบข่าตะไคร้ใส่หม้อก่อนจ้า นี่จ้า ข่าตะไคร้ขาไก่ใส่พร้อมกันเลยจ้า นี่ ต้มเครื่องจ้ากับขาไก่ จักหน่อยก็จะเอาเท้าเอาเครื่องมันขึ้นมาตำเนาะจ้าเนาะ ให้อีกจักพักหนึ่งก่อน อ่าแม่ก็ได้เท้าเครื่องออกมาให้มันเย็นจักหน่อยก็สิตำเนาะจ้าเนาะ มือตำเครื่องแกงเงยหน้าโชว์หน้าด้วย นี่จ้า คนตำเครื่องแกงให้ ตำไปมันแหลก นี่เสร็จแล้วจ้าอือ นี่แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักนี่จ้า ต้นหอมใบบักกูดแล้วก็ลูกโดดจ้า อืม แต่แซ่บบ่ น้ำยาขนมเอ้ยน้ำยาขนมจีนน้ำยาลาวจ้า ใส่ตีนไก่ใส่ปลานิล